พลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้มอบหมายให้คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันและระงับอัคคีภัยขั้นต้นให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ค่ะโดยมีหน่วยงานด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยมาให้ความรู้ด้านการดับเพลิงแล้วก็แนวทางการปฏิบัติการระงับเหตุอัคคีภัยให้กับเจ้าหน้าที่ททบ.ก็คือจะมีหลายหัวข้อด้วยกันนะคะอย่างเช่นการแบ่งประเภทของเพลิง มีอุปกรณ์ดับเพลิงแต่ละชนิดที่ต้องใช้แตกต่างกันพร้อมกับมีการฝึกและประยุกต์ในการใช้เครื่องมือดับเพลิงประเภทต่างๆด้วยการใช้สัญญาณมือรวมไปถึงการจัดระบบป้องกันและการระงับอัคคีภัยในอาคารสูงเพื่อให้เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานในอาคารได้มีความเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากอัคคีภัยโดยเจ้าหน้าที่เองก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงในเบื้องต้นค่ะรู้วิธีการป้องกันเพลิงไหม้ในที่ทำงานได้อย่างถูกต้องรวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในการใช้งานของอุปกรณ์ว่าสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและเต็มประสิทธิภาพทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบความเสียหายที่จะเกิดขึ้นทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากสาเหตุของอัคคีภัยค่ะ